ระบบขับถ่ายของร่างกายมนุษย์ทำหน้าที่กำจัดของเสียที่เกิดจากการทำงานของเซลล์และระบบต่างๆ ในร่างกายเพื่อรักษาสมดุล และสภาวะภายในร่างกายให้คงที่ ของเสียเหล่านี้จะถูกขับออกมาจากร่างกายในรูปแบบต่างๆ ประกอบด้วยอวัยวะสำคัญดังนี้ค่ะ
ไตนะคะ หน้าที่หลักของไตก็คือการขับของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญของสารอาหารต่างๆ ในร่างกายของเรานะคะ และรักษาสมดุลน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย สร้างสารควบคุมความดันโลหิต และกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดนะคะ รวมถึงการจัดสารพิษ และสารเคมีขับออกจากร่างกายของเราในรูปแบบของปัสสาวะค่ะ
สอง ผิวหนังนะคะ มีต่อมเหงื่อที่ทำหน้าที่ในการขับของเสียในรูปแบบของเหงื่อ โดยต่อมเหงื่อจะมีอยู่สองชนิดนะคะ คือต่อมเหงื่อขนาดเล็กจะอยู่ทั่วผิวหนังในร่างกาย โดยปกติจะขับเหงื่อออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมเหงื่อขนาดใหญ่จะอยู่บริเวณรอบสะดือ ช่องหูส่วนนอก และรักแร้ค่ะ
ปอดนะครับทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนจากธรรมชาตินะครับ เข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด โดยระบบไหลเวียนเลือดจะนำก๊าซออกซิเจนนั้นไปเผาผลาญให้เป็นพลังงานเพื่อใช้ในร่างกายครับ
และเมื่อใช้งานแล้วจะเกิดของเสียขึ้นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งก๊าซดังกล่าวจะถูกลำเลียงโดยระบบไหลเวียนเลือดกลับมาที่ปอดเพื่อกรองและขับออกจากร่างกายโดยการหายใจออกครับ
ลำไส้ใหญ่ ทำหน้าที่ในการดูดซึมของเหลว น้ำ เกลือแร่ และน้ำตาลกลูโคสที่ได้รับต่อมาจากลำไส้เล็ก ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มักจะเกิดในบริเวณลำไส้ใหญ่ส่วนต้น และส่งไปยังบริเวณลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ซึ่งเป็นที่พักของกากอาหารในลักษณะกึ่งของแข็ง และถูกขับออกในรูปแบบของอุจจาระค่ะ
รู้หรือไม่คะว่าลำไส้ใหญ่เป็นอวัยวะในระบบขับถ่ายส่วนเดียวที่ไม่มีกระบวนการเผาผลาญเกิดขึ้นภายในอวัยวะ บางตำราจึงไม่นับลำไส้ใหญ่อยู่ในระบบขับถ่ายตามหลักชีววิทยาค่ะ
ระบบปัสสาวะประกอบด้วย ไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ และท่อปัสสาวะ มีหน้าที่สร้างและขับถ่ายปัสสาวะค่ะ
ความสำคัญของระบบขับถ่าย ด้านรักษาสุขภาพ การขับถ่ายที่ดีช่วยให้ร่างกายกำจัดของเสียและสารพิษ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมค่ะ ด้านป้องกันโรค ระบบขับถ่ายที่ดีช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ โรคผิวหนัง และโรคที่เกิดจากการสะสมของเสียในร่างกายค่ะ
ส่งเสริมการทำงานของร่างกาย การทำงานของระบบขับถ่ายอย่างเหมาะสม ช่วยให้ระระบบอื่น ๆ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ